สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ พอดีป๋าโก้เข้ามาในตัวจังหวัดครับ มาเล่นอยู่ในสำโรงครับ ห่างจากบ้านห่างจากอู่ประมาณ สามสิบ โลครับ ก็เลยเข้ามาเบิ่งธุรกิจครับ เข้ามาเบิ่งกิจการรถครับจักหน่อยครับ ใกล้บ้าน แวบมาบ้านครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลยมาแนะนำมาถ่ายคลิปครับผมอยู่อู่ครับป๋าโก้ครับผมเนาะพี่น้องเนาะอาจจะนอกเรื่องนิดหน่อยเด้อครับอัปเดตแฟนคลับของป๋าโก้ครับครับอู่ผมอยู่แถวอุบลนี่แหละครับอยู่บางเส้นบุงกาแซวตัดไปหาดคูเดือครับพี่น้องครับเส้นเลียบมูลครับครับมีทัดกับเป็นตาอยู่อยู่ครับพี่น้องครับหลังอู่ผมครับเป็นคลองครับเป็นกุดครับมีหนองน้ำครับผมนี่ครับมีหนองน้ำครับผมมีหนองน้ำครับผมเป็นตาอยู่อยู่ครับร่มเย็นสบายครับเสียที่แต่ก็คันหน้าน้ำมาครับพี่น้องครับน้ำก็จะหลายครับน้ำจะท่วมนี่พี่น้องครับคันนี้ครับพอดีเข้ามาอู่ก็เลยมาอัปเดตครับมื้อนี้แฟนคลับไลฟ์สดป๋าโก้เด้อครับมื้อนี้ขออนุญาตปาดคำหลายๆครับพี่น้องครับผมกลับมาอู่ครับบ่ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับขออนุญาตขอลาหนึ่งวันครับเดี๋ยวมื้ออื่นจัดให้คืนครับผมครับรถคันนี้คัน เอฟ ซี ป๋าโก้สมัยพวกหนุ่มโจใหม่ๆสิฮู้ดีครับรถคันนี้ครับเป็นรถขายกาแฟเสดิร์ดครับรถสองชั้นแปดล้อนะครับคันนี้พาหนุ่มโจครับไปเลาะขายกาแฟเสดิร์ด <laughs> มันแถวเมืองอุบลครับผมป๋าโก้มีรถสองคันครับรถเป็นรถสองชั้นแปดล้อ วี พี ครับผมสองชั้นนะครับแปดล้อครับ วี ไอ พี ครับผมปูครับเป็นโดมครับนี่ครับครับคันนี้พรุ่งนี้จะไปเขาใหญ่ครับรับโรงเรียนนารีนุกูลครับอาจารย์ครับไปเขาใหญ่ก็เลยมาเช็คความพร้อมให้ลูกครับเพราะว่ารถอยู่บนนี่ผมให้ลูกเพิ่นควบคุมเนาะลูกชายใหญ่ครับลูกชายใหญ่ครับเสี่ยหนึ่งครับเป็นคนควบคุมกิจการแทนพ่อครับในเรื่องรถธุรกิจนำเที่ยวครับผมครับคันนี้เป็น Mercedes-Benz ครับผมรถเบนซ์ครับตัวทางเชิดชัยครับพี่น้องครับส่วนคันนี้ครับต่อที่อูโมเดิร์นบาร์ครับสกอร์เปียนคิงครับเซชีวอนโวเนาะพี่น้องเนาะครับผมคันขายกาแฟเสด็จครับสกอร์เปียนคิงครับโมเดิร์นบาร์ครับคันนี้ครับโมเดิร์นบาร์ครับมีเป็นรถ limited ครับมีทั่วประเทศไทยมีอยู่ บ่น่าเกินสิบคันครับเพิ่นต่อใส่ไว้ส่ำนี้ครับอู่โมเดิร์นครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้บ่ได้ออกงานก็เช็กความเรียบร้อย service ครับพี่น้องครับ ด้านหลังติดหนองครับ ด้านหน้าก็ติดถนนครับ แต่ว่าเลยออกไปพู้นก็ก็หนองคือกันครับหนองน้ำเอิ้นกุดกุดปลาข่อครับพี่น้อง กุดปลาข่อนอก ด้านหลัง ด้านหน้ากุดปลาข่อนอก ด้านหลังนี่กุดปลาข่อน้อยครับ กุดปลาข่อครับน่าอยู่อยู่ครับผม ภูมิประเทศครับ ครับ ไปทางนี้เป็นปากมูลน้อย ไปหาดภูเดื่อครับผม ผู้ใดผ่านมาก็แวะเด้อนะครับ ปากมูลน้อยครับผม ไปหาดภูเดื่อ อันนี้ก็ไปในเมืองครับ ไปในเมืองครับ เข้าไปบุงกาแซวครับ ตลาดใหญ่ครับ สะพานมูลครับ ฝั่งทางนู้นครับเป็นถนนเลียบมูลครับ ถนนเลียบมูลครับ ครับ ถนนเลียบมูลครับ ถนนสี่เลนเด้อพี่น้อง ถนนเลียบมูลสี่เลนครับ เช็กความพร้อมครับ เพื่อไปเหมาพรุ่งนี้พอดีป๋าโก้มาเล่นไกลอุบลก็เลยถือโอกาสครับ เข้ามา service เข้ามาดูแลกับลูกแหน่จักหน่อยครับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับปสมัยหนึ่งครับขายกาแฟคือคันนี้ครับ เราขายกาแฟครับสกอร์เปียนคิงครับ มื้อนี้ถือโอกาสครับเข้ามา ในตัวจังหวัดครับห่างกันกับบ้านเล่นบ่สำโรงครับยี่สิบกว่ากิโลครับก็ถือโอกาสเนาะพี่น้องเนาะถือโอกาสครับผม ถือโอกาสมา ครับ อันนี้มันถอดเพิ่นยกซุ้มล้อครับยกซุ้มล้อเบิ่งช่วงล่างเช็กช่วงล่างล้างช่วงล่าง รถต้องเช็กระบบครับก่อนออกงานครับ ทุกอย่างครับ รถใช้งานหนักครับ เดินทางไกลครับ สูงสี่เมตรสามสิบครับ สูงกว่ารถหมอลำ รถหมอลำผม รถที่แล่นกับสาวน้อยสูงสามเมตรหกสิบครับ แต่รถสองชั้นพวกนี้สูงสี่เมตรยี่ สี่เมตรสามสิบครับ เป็นรถ วี ไอ พี ครับ ถุงลมคือกันครับ เป็นรถถุงลมคือกันครับ มีห้องน้ำครับ รถคันหมอลำก็มีห้องน้ำคือกันครับ อยู่ชั้นล่างแต่ว่าก็ปิดไว้เนาะพี่น้องนะ เป็นรถ วี ไอ พี กันครับ รถหมอลำผมซื้อมาครับ รถพวกนี้ไปแล่นบ่ได้ดอกครับหมอลำ <laughs> มันสูงครับ กระจกบ่ทนแตกดอกครับ ไปมุด นำทางครับ ทางชนบทเราแหน่นี่ว้าย มื้อนี้ขออนุญาตเด้อครับเด้อครับ เอฟ ซี ผมที่รอผมไลฟ์สดครับ ขออนุญาตครับมื้อนี้ครับ วันหนึ่งครับผม เดินทางมาอุบลแวะบ้านสักหน่อยหนึ่งเนาะ ครับผม ธุรกิจครอบครัวพี่น้อง ให้ลูกชายเบิ่งกับแฟนครับ อยู่อุบลครับ เลาก็อยากไปนำผม อยากไปดูแลผมอยู่ แต่ว่าอยู่นี่ก็ถิ้มบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็ถิ้มบ่ได้ครับ ก็ต้องให้เพิ่นเบิ่งก่อน ลูกชายก็ เพิ่งมาเฮ็ดครับ ปีนี้ล่ะเพิ่นสองปีมานี้เพิ่นมาช่วยพ่อ แต่กี้เพิ่นบ่เอาเลยเดะ เพิ่นบ่เฮ็ดเลย <laughs> ผมว่า จั่งว่าผมหาเรื่องไปหมอลำครับ ให้เลาเฮ็ด <laughs> คันซั้นเลาก็สิบ่เฮ็ดครับพี่น้อง ธุรกิจพ่อเนาะ ก็ต้องเฮ็ดครับ บ่เริ่มในตอนนี้สิไปเริ่มตอนใดแม่นบ่พี่น้อง ครับผม ครับ อัปเดตครับ ขออนุญาตนอกเรื่องจักหน่อยครับผม แฟนคลับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ อัปเดตเนาะ มารายงาน เอฟ ซี ไลฟ์สดของช่องป๋าโก้ วันนี้ขออนุญาตหนึ่งวันนะครับ บ่ได้ไล่ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ ขออนุญาตหนึ่งวันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกความฮักแพงครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ โฆษณาไม่ข้ามเนาะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณจากใจจริงครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ